เนื้อหาในวันนี้ครับจะทำให้คุณได้ทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิต แค่คุณเข้าใจเรื่องนี้เรื่องเดียวครับ สวัสดีครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับผมอยากบอกเลยว่าเข้มข้นและล้ำค่ามากๆครับ เพราะว่าขอแค่คุณเข้าใจเรื่องนี้นะครับ คุณจะได้อะไรก็ตามที่คุณอยากได้ในชีวิตคุณครับ คุณจะไม่ต้องไปเล่นเกมที่เป็นผู้ไล่ล่าสิ่งสิ่งนั้นแหละ แต่คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการน่ะอย่างที่คุณควรจะได้รับครับ ขอแค่คุณเข้าใจเรื่องนี้เรื่องเดียว ผมเคยเป็นคนครับที่อยากจะได้สิ่งสิ่งหนึ่งมา และผมพยายามจะไล่ล่ามัน ผมพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อจะได้มันมา สุดท้ายยิ่งพยายามเท่าไหร่ มันก็ยิ่งออกห่างผมเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จอะไรต่างๆ พอเราพยายามอยากได้สิ่งนั้นนะครับ เราจะไล่ล่ามัน แต่พอยิ่งเราไล่ล่า มันยิ่งหนี มันยิ่งห่างออกไป แต่พอผมดันมาตกผลึกแล้วรู้เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ มันทำให้ผมเปลี่ยน mindset ของชีวิตผมอะไปตลอดกาลเลยครับ นั่นคือคุณไม่จำเป็นต้องไล่ตามสิ่งที่คุณอยากได้ครับ คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ แต่คุณแค่ต้องปรับตัวคุณเองครับ ให้คู่ควรกับสิ่งสิ่งนั้นครับ และสิ่งสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณเอง เห็นไหมครับว่า mindset นี้มันไม่ใช่ mindset ของการที่คุณไปไล่ตามสิ่งสิ่งหนึ่ง แต่มันคือ mindset ของการที่คุณทำให้ตัวเองอะคู่ควรและสมควรจะได้รับสิ่งนั้น และสิ่งที่คุณต้องการนะครับ มันจะไล่หาคุณเอง ไม่ใช่คุณไปไล่สิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากได้ผู้หญิงคนนี้มากๆ แทนที่คุณจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะไล่ผู้หญิงคนนั้น เพื่อพยายามจะตามผู้หญิงคนนั้นให้ได้ แต่คุณเปลี่ยน mindset ครับ มาถามตัวเองว่าฉันต้องเป็นคนแบบไหน ผู้หญิงที่ฉันอยากได้อะเขาถึงจะเข้ามาหาฉัน ฉันต้องทำตัวแบบไหน ต้องเป็นคนแบบไหน ผู้หญิงคนนั้นถึงจะชอบฉัน พอคุณมี mindset แบบนี้ครับ คุณจะปรับที่ตัวเอง และคุณจะทำตัวเองให้คู่ควรกับผู้หญิงคนนั้น เช่นเดียวกันกับเรื่องของการหาเงินครับ แทนที่คุณจะไปนั่งดูคลิปว่าจะทำยังไงถึงจะหาเงินได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือน คุณแค่ต้องเริ่มจากการถามตัวเองก่อนครับว่าคนที่หาเงินได้หลักแสนต่อเดือน หลักล้านต่อเดือนเนี่ย เขาเป็นคนแบบไหน เขามี mindset แบบไหน เขาแต่งตัวแบบไหน เขามีบุคลิกแบบไหน ถ้าคุณเป็นคนนั้นครับ คุณมีบุคลิกแบบคนหาเงินได้หลักแสน คุณแต่งตัวแบบคนหาเงินได้หลักแสน คุณมี mindset แล้วมีการลงมือทำแบบคนที่หาเงินได้หลักแสน เงินหลักแสนจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งหามัน เห็นไหมครับว่า mindset แค่ อันเดียวอะครับ มันอาจจะดูเหมือน mindset เดียวกันนะ การไล่กับการถูกดึงดูดสิ่งนั้นน่ะ แต่มันต่างกันมากครับ การกระทำอาจจะคล้ายกันนะ เพราะสุดท้ายการที่คุณต้องการผู้หญิงแบบนั้นใช่ไหมครับ คุณก็พยายามที่จะ ปรับปรุงตัวให้เป็นผู้ชายที่ดีเพื่อผู้หญิงแบบนั้นจะได้ชอบ แต่พอคุณมี mindset ที่ผมบอกไป คุณก็มาถามตัวเองว่าผู้ชายแบบไหนที่คู่ควรกับผู้หญิงแบบนั้น จริงๆการกระทำครับมันไม่ได้ต่างกันเลย แต่แค่หลักการคิดนะครับที่มันต่างกันนั่นแหละ มันดันส่งผลที่ต่างกันมากครับ เพราะการกระทำเดียวกันแต่ mindset ที่ต่างกันให้ผลลัพธ์ต่างกันนะครับ คุณอาจจะทำสิ่งนี้เหมือนกันทำให้ผู้หญิงคนนั้นชอบ แต่ mindset หนึ่งคือฉันทำสิ่งเนี้ยเพราะฉันเป็นและฉันคู่ควรกับคุณ กับอีก mindset หนึ่งคือฉันยังไม่คู่ควรกับคุณ ฉันเลยต้องการจะได้คุณมา ฉันเลยพัฒนาตัวเอง มันกลายเป็นคุณกำลังทำสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นครับ แต่ mindset ที่ผมบอกคุณคือคุณน่ะจะเป็นสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ เข้าใจความต่างไหมครับ มันอาจจะงง มันอาจจะเข้าใจยากนะครับ แต่ mindset แรกคือพยายามเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็น กับ mindset 2 คือ ทำตัวให้เป็น ในสิ่งที่ควรจะได้รับ แค่นั้นครับ มันอาจจะดูใกล้เคียงกัน อาจจะงง มันอาจจะวกไปวนมา แต่นั่นแหละครับ คือความพิเศษของเรื่องนี้ เพราะมันเข้าใจยากครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อได้เมื่อไหร่ ชีวิตคุณ mindset คุณ เกมชีวิตที่คุณกำลังวิ่งไล่อยู่นั่นนะครับ มันจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยครับ ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อในวันนี้ จริงๆ สิ่งที่ผมสื่อในวันนี้ครับ มันสั้นและมันกระชับและมันมีเท่านี้แหละครับ และผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และนำ mindset ที่ล้ำค่านี้ครับไปเปลี่ยนชีวิตตัวเองครับ อย่าไล่ตามครับในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ครับ แต่เปลี่ยนตัวเองให้ตัวเองดึงดูดและคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้นแทนครับ มันง่ายๆแค่นี้เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองเป็นผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษที่ดีที่มีเกียรติที่มีเสน่ห์และน่าดึงดูด นี่คือพื้นที่สำหรับคุณครับ ในคลิปต่อๆไปครับผมจะพูดถึงเรื่องของการเป็นสุภาพบุรุษ mindset ของผู้ชายครับ การดูแลตัวเองบุคลิก การแต่งกายต่างๆ ถ้าคุณชอบแนวนี้เนี่ยครับ กดติดตามไว้ครับ แล้วมาเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้ครับ สวัสดีครับ